สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะมา เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับผมเจ้า ชิมาโน่นะครับเป็น ที อาร์ สองร้อย นะครับผม ก็ตัวนี้มีอาการ เบรก เด้านะครับผมหรือว่าเบรกกระตุกนะครับ ก็เป็นผ้าเบรกเดิมๆนะครับผม อันนี้ผ้าเบรกเราสั่งมานะครับเป็นแบบ คาร์บอนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับผมเปลี่ยนดูสองแผ่นก่อนนะครับผม อันนี้เราก็ต้องแกะมาวัดขนาดก่อนนะครับผม เพราะว่าแต่ละรุ่นมัน ไม่เหมือนกันนะครับ ครับผมและนี่นะครับผมเราก็จะเป็นการลองทำครั้งแรกเลยนะครับผมของเรานะครับในการ เปลี่ยนผ้าเบรกรอกเบสนะครับผม นี้เราไม่มีประแจนะครับเราก็ใช้ ตัวทีไขเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็น ขาแต่งนะครับเราซื้อมาเปลี่ยนนะครับปกติขาของ ที อาร์ สองร้อย ไม่ใช่แบบนี้นะครับผม ก็ค่อยๆแกะนะครับผม มันจะมีสปริงอยู่นะครับผม นี่นะครับข้างในก็เป็น ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมผ้าเบรกหนึ่งนะครับ และนี่นะครับผมก็จะเป็นผ้าเบรกนะครับผม แต่ว่าเราซื้อมาแค่ขนาดสีฟ้าตรงกลางนี่นะครับผมแล้วก็ สีขาวนะครับผมทางขวามือนะครับเราก็จะเปลี่ยนสองแผ่นนี้ก่อนนะครับผม นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แผ่นซ้ายนี่เราจะยัง ไม่เปลี่ยนครับเพราะเรายัง หาขนาดประมาณนี้ไม่ได้นะครับผม ซึ่งจากที่เราหาข้อมูลมานะครับผม บางที่ก็บอกให้เปลี่ยนแค่ แผ่นซ้ายสุดนะครับกับแผ่นขวาสุดนะครับเก็บแผ่นที่เป็น ประเก็นสีฟ้าไว้นะครับ แต่บางที่นะครับเขาก็บอกให้เปลี่ยน สีฟ้านะครับผมไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนดูครับผม ซึ่งถ้าเกิด มันไม่หายเนี่ยเราต้อง ซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับผม จอแผ่นนี้ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเขาก็จะมีล็อกด้วยนะครับ เหมือนจะมี จาระบีอยู่ข้างในด้วยนะครับผม แล้วก็แผ่นนี้นะครับ ทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ โอเคครับแล้วก็แผ่นนี้นะครับ เราไม่ใส่นะครับผมเราใส่แผ่นนี้แทนนะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้เป็นตัวล็อกนะครับผมจะมีขาล็อกนะครับ เสร็จแล้วก็แผ่นนี้นะครับผม แล้วก็ไม่ใส่นะครับผม ใส่แผ่นนี้ลงไปนะครับ ก็โอเคเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราประกอบนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับเราก็มาเทสเบรกกันนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว เราจะเอาไปลอง ตกปลาดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม